คือผมนั่งฟังมาน่าจะเป็นชั่วโมงแล้ว ผมไม่เห็นประเด็นไหนที่จะขึ้นสวรรค์เลยครับท่านประธาน คือมันลงนรกทุกประเด็นเลยท่านประธาน บทสวดมนต์ก็เอาขึ้นมาเต้นนี่ก็โอ้โหนำเต้น ทีแรกยืนขึ้นมาทั้งคู่นี่ผมตกใจ ยืนขึ้นมาต่อจากท่านรัฐมนตรีเทียม นึกว่าจะยืนขึ้นมาฉันบวบกันตรงนี้ทีแรก ก็ฟังมาทีนี้ก็จะชวนท่านสมาชิกว่า ไหนๆเราคุยมาชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะตกนรกกันมาพอสมควรแล้ว คือหลังจากนี้น่าจะมีประเด็นที่ชวนกันขึ้นสวรรค์บ้าง โดยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันบวบด้วยนะครับ เป็นสวรรค์ที่ว่ามันดูเป็นสวรรค์หน่อย อันนี้ก็ปรึกษาพระคุณเจ้าด้วย เพราะว่า คือที่แรก ผมก็กะจะไม่ลงนรกด้วย แต่มันอยู่แถวต่อมาไง แล้วนี่แถวหน้ามันลงกันไปหมดอะ ดูๆมันก็น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วเมื่อกี้ ก็เลยขึ้นมาปรึกษาท่านประธานว่า คำธรรมะนี่เขาบอกว่าคิหิปาโป สมณะปาโปปาโปเยวะ แปลว่า ข้างล่างก็ไม่รู้ ทางนู้นรู้ไหมล่ะ
เอาว่าท่านน่ะรู้หรือเปล่า
คิหิปาโป สมณะปาโปปาโปเยวะ แปลว่า
นี่
คือพระไม่ดี อืม ก็เป็นเรื่องของพระนะ คิหิปาโป สมณะปาโป ปาโปเยวะ
เมื่อไหร่จะแปลจบเสียที
คนไม่ดี คนชั่ว ถึงจะเป็นพระก็ยังชั่วอยู่
อันนี้เป็นคำแปลจริงๆหรือว่าท่านมั่วเอา
น่าจะใช่ ลองจิ้ม Google ดูอีกสักทีเพื่อความ
สภาทอล์ค